สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights นะอยู่กับการตีบอสเวิร์นะครับ รอบนี้ก็เป็นไฮดรานั่นเองนะครับ ก็แน่นอนครับการจัดทีมไฮดราเนี่ยตัวยืนๆก็น่าจะ เป็นทางด้าน
We wait for the day to come.
ของ เจ้าอสุรานะฮะที่กันอัมพาตนะครับ แล้วก็เสริมด้วยไปเจียวกันพิษนั่นเอง นะครับ ซึ่งในระดับง่ายเนี่ยนะฮะก็ คงจะใช้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าสำหรับ เจ้าไฮดราเนี่ยมันมีทีเด็ดอะไรบ้างนะฮะก็มีพิษนะครับ เราไปเจียวไปกันนะครับ มีอัมพาตนะฮะ แล้วก็มีลด turn buff นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ ตัวที่เราจะใส่นะครับ แล้วก็เป็นการโจมตีเนี่ย เป็นการโจมตีแบบไหนเอ่ย เป็นการโจมตีแบบกายภาพนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะเอาเฟิงเยี่ยนไปได้นะครับ ถ้าจะใช้นะฮะ อ่า แต่ cooldown จะนานหน่อย นะฮะ แต่ถ้าเป็นกรณีของเซอินเนี่ย
Target
มันอมตะเวทนะครับ
terminated.
มันก็จะโดนไฮด้าตีอยู่ดี นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ มันจะบอกโจมตีกายภาพนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเอาตัวอมตะ อย่างเดลโลนกันสี่ครั้ง หรือเราจะลองทีเด็ดแบบเฟิงเยี่ยนดีนะครับ เดี๋ยวผมลองเฟิงเยี่ยนให้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ โอ้ย ซึ่งทุกตัวในทีมเนี่ยก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไป นะครับ ซึ่งระดับปกติเนี่ยเดี๋ยวเราจะเซตเป็นอีกทีมนึง เพราะว่า ทางด้านของเอ่อบอสเนี่ยบางคนบอกว่าแม่งใส่ประดับด้วยนะครับ ถ้า safe safe เดี๋ยวเราใส่เป็น spike เข้าไปแทนนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับทีมวันนี้นะครับ ราเชลก็ไป ลด def ลดโจมนะครับ แล้วก็ซีกไปเพิ่มความเสียหายนะฮะ ประมาณนี้ดีไหมนะครับ อ่าให้มันออก skill ไปนะฮะระดับง่ายนะครับ หัวก็เป็นหัวเวทแล้วกันนะครับ จะได้ buff boost ให้ทางด้านเฟิงเยี่ยนนะฮะ ง่ายๆครับ ไปลองกันดีกว่านะฮะ buff บอสรอบนี้ก็กันห้าเป้านะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายของบอสนะฮะเอ้ยเพิ่มความเสียหายของบอส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดพลังโจมตีเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไปลองกันเลยครับ ระดับง่ายไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ล็อกหัวไปก่อนครับ
Now
จะตีไม่แรงมากฮะระดับง่ายฮะ
Rise! Phoenix of Fire! Ta!
ตีตอกแตกตอกแตกไปนะฮะ เข้าทีละสิบนะฮะสบายๆนะ
Out of my way!
จิ้มไปรัวๆ ดอกเราเป็นแสนโคตรโหด
Here I come, like this, and that!
ซึ่งระดับปกติเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะถอดซีกได้นะครับ ก็คือจะไม่ได้ท่าล่าง เพิ่มความเสียหายเนี่ย แต่ว่าอาจจะเพิ่มเล่นเป็นเพิ่ม cooldown ก็ได้นะฮะ แบบที่เราเล่นกันบ่อยๆครับ ก็จะเล่นเป็นเพิ่ม cooldown นะฮะ
Rise! Phoenix of Fire! Ta!
ระดับง่ายนี่เห็นเขาตีกัน โอ้โห อลังการงานสร้างมาก
Out of my way!
Dance to this burning rhythm!
จิ้มเข้าไปรัวๆนี่ล้านหกนะฮะสี่นาทีสบายๆนะ
Out of my way! Here I come, like this, and that!
Buff ยังอยู่นะครับ buff ล็อกหัวนะ เช็ค buff ล็อกหัวนะนะ ไม่ติดจุดอ่อนนะ
Now you die.
บัฟไฟเจียวหมดแล้วลืมดูนะ
My way!
อือหือซีกเรียบร้อย เพราะว่าโดนเร่ง turn ไปนั่นเองครับ เริ่มจะโดนสถานะรัวๆตอนนี้
Dance to this burning rhythm!
Out of my way!
Rise! Phoenix of Fire! Ta!
สามล้านเจ็ดนะฮะตอนนี้น่าจะถึงสี่ล้านนะ
No.
โอ้โหเริ่มจะติดสถานะกันรั่วๆ หัวกลางมีเร่งเทิร์นอ่ะ ได้อยู่สี่ล้านห้าฮะตอนนี้ แต่ skill ออกได้แค่สองตัวนะตอนนี้ ช็อตไปสามแล้วฮะ ไม่รู้จะได้ตีอีกสักทีไหมนะฮะจะสิบนาทีแล้วนะเดี๋ยวกลายร่างแน่นอน ได้สวนไปแล้วก็ลด cooldown ไปอ๋อไม่โดนนะ ไม่โดนเฟิงเยี่ยนฮะ ได้สวนแล้ว ห้าล้านถึงไหม มังกรดำมาแล้ว หือ เริ่มจะรุนแรง ฮิวสักหนึ่งที จะดีไหม
Breathe life.
โอ้โห เรียบร้อย จี จี ไปทีละตัวแน่นอนอย่างนี้ เหลือลาเชลยืนสวยคนเดียวฮะตอนนี้ นิดหน่อยก็เอา ไม่ถึงห้าล้านเนี่ย อื้อหือไปจิ้มหัวอื่นด้วย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เออ สี่ล้านเก้านะ โอ้โห ฟอร์มตอนตีปกติจะดีอย่างนี้ไหมเนี่ย นะครับ เพื่อนตีกันก็สูงสุดก็ประมาณหกล้านนะครับ ถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะครับ ต่อไปเป็นระดับปกติแล้วนะฮะ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าระดับยากนั่นเองนะครับ ไปดูกันครับ ต้านทานการโจมตีเวท ดังนั้นเฟิงเยี่ยนใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ลดบล็อกเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เฟิงเยี่ยนใช้ไม่ได้นะ แล้วก็เปลี่ยนหัวด้วยนะ อย่าลืมนะครับ เมื่อกี้เราใช้หัวเวทอยู่นะครับ เอ่อ อย่างนี้ต้องเซอินจะตายไหมเนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันโจมตีกายภาพนะครับ อ่า โจมตีกายภาพนะครับ แล้วก็กันเวทใช่ไหม เอ่อ ตัวเลือกของเราก็จะมีเดโลนนะฮะ เดโลน เดโลน กับทางด้านของเซอินนะฮะ ซึ่งเซอินไม่อมตะนี่ดิ แม่เจ้า เซอินอมตะแต่เวทนะครับ บางคนอาจจะจำเป็น
Target terminated.
อมตะหมด ซึ่งเลือดเซอินเนี่ย สามพันแปดร้อย นะครับ ดังนั้นเนี่ย น่าจะต้องเป็นเดโลนแล้วล่ะนะฮะ พี่เดโลนลงไปสับสับสับนะครับ สับให้ขาดเลยชับชับชับนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ใช้เป็น
Royals.
ถ้าเราใช้เป็น S ไปเลยล่ะ แล้วก็เอา S ลงนะฮะ เน้นเกมไวนะครับ แล้วก็เอาทางด้านของเจ้าเซียวเอามาเพิ่มคูลดาวน์แล้วกันนะครับ ก็ไม่รู้รอดหรือเปล่านะครับ เอากันหัวกลางแล้วกันนะฮะ จัดผิดยังไงขออภัยแล้วกันนะฮะ มาเลยดีกว่าหรือเปล่าวะ เอาไป เพิ่มสามหัวไปก่อนหนึ่งทีครับ
Summon Blood Zombie.
เดี๋ยวเราล็อกหัวกลางครับเพิ่ม cooldown หัวกลางนะฮะค่อยๆเซตไปนะช่วงแรก
No.
เน้นหัวกลางอย่าออก skill ครับแค่นั้นเอง ขอตีหนึ่งที เราค่อยเซตแล้วกัน
Cease to exist. Meet your end.
ซึ่งไปเจียวถ้าไม่กลัวพิษเนี่ยเราสามารถจะใส่เป็นทางด้านของเจ้าอันนี้ได้เลยนะใส่เป็นไอรีนนะก็ไวอยู่ จะได้ damage ช่วงแรกไวหน่อยนะ โดนตีจะได้ buff ไหมเนี่ย ถ้าเป็นไอรีนได้ buff เออจะได้ buff auto อยู่แล้วนะฮะใส่ไอรีนน่าจะดีกว่า อย่างนี้หาจังหวะ buff ยากมากเลยอะ เนี่ยมาถึงตายเลยยังไม่ได้ buff เลยฮะ เพิ่มหัวกลางไปก่อนนะฮะ
Summon Blood Zombie.
งานเข้าจัดทีมผิดชัดๆ
Cease to exist. Meet your end. Beneath the moonlight. Farewell.
No.
You die.
Breathe life.
ขอสองแสนได้ไหมอ่ะ ต่ำกว่านี้ถือว่าหน้าแตกมาก
Grim Reaper, arrive!
ต้องใส่เป็นไอรีนนะยอมติดพิษไปนะครับนี่ยังอยู่ turn แรกอยู่เลยอ่ะ
Cease to exist. Meet your end.
ไม่สวนด้วยเรียบร้อยเลยฮะสงสัย โอ้ยยังเหลือให้นิดนึงฮะ สองแสนได้ไหม
Beneath the moonlight.
โอ้ยังฮะขาดสองหมื่นเนี่ย
Farewell.
อีกหมื่นเจ็ด
Grim Reaper, arise!
อีกหมื่นหนึ่ง เรียบร้อยแล้วอ่ะ ไอ้หยา
Disperse!
เรียบร้อยฮะ ไม่ถึงสองแสน ดูดิเพื่อนตีได้เท่าไหร่ ผมว่าเยอะอยู่อะ คุณคุณว่าทีนี้เพื่อนเยอะเนี่ย ได้ล้านหนึ่งก็มี เก้าแสนก็มี เศร้าจุงเบยนะครับ ก็แนะนำแล้วกันนะ สำหรับใครที่ลงทีหลังนะครับ แนะนำเอ่อใส่เอ่อไอรีนแทนนะครับ เพราะมันไม่มีจังหวะบัฟนั่นเองนะครับ จากที่ลองให้ดูเมื่อกี้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับบอสเวอร์วันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะฮะ คลิปหน้าครับผม ลาไปก่อนนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับเจอกันครับ
For the Shadow Clan.
สวัสดีครับ